ไทม์ไลน์ของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เจ้าอู่ทองสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถขึ้นครองราชย์ปฏิรูประบบราชการและแบ่งกระทรวงต่างๆ ปี สองพันห้าสิบสี่ โปรตุเกสเป็นชาติยุโรปชาติแรกที่ติดต่อค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พม่าบุกยึดกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพ ทวงคืนเอกราช และฟื้นฟูกรุงศรีอยุธยา ปี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ยุคทองของการทูตและการค้าระหว่างประเทศ และในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พม่าบุกยึดและทำลายกรุงศรีอยุธยาได้อีกเป็นครั้งที่สอง